จะซื้อบ้านปี 66 เตรียมรับมือความท้าทาย เมื่อราคาเพิ่มตามดอกเบี้ย ความท้าทายตลาดอสังหาริมทรัพย์ปี 66 ระดับราคาอสังหาริมทรัพย์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกับอัตราดอกเบี้ย แม้ต้องมีความพร้อมทางการเงินมีวินัยทางการเงินมากพอสมควร ตลาดอสังหาริมทรัพย์ปี 2566 หากดูภาพรวมแล้วมองว่าเป็นปีแห่งการฟื้นตัวหลังเริ่มจากเห็นสัญญาณบวกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปลายปี 2565 ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ โดยได้แรงสนับสนุนจากการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังเปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบ รวมถึงจะมีอุปทานใหม่ๆเข้ามาสู่ตลาดมากขึ้นตั้งแต่ปี 2566 โดยเฉพาะสินค้าประเภทแนวราบตรงนี้จะมาตอบรับกลุ่มผู้ซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริง และมีกำลังซื้อเพียงพอ แต่ปีนี้ยังถือว่าเป็นปีที่ท้าทายสำหรับผู้ซื้อไม่น้อย เพราะราคาอสังหาริมทรัพย์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในทิศทางเดียวกับอัตราดอกเบี้ย ประกอบกับมาตรการช่วยเหลือภาครัฐบางส่วนได้สิ้นสุดลงตั้งแต่ปลายปี 2565 ผู้ซื้อที่อยู่อาศัยปีนี้จึงต้องมีความพร้อมทางการเงิน มีวินัยทางการเงินมากพอสมควรเพื่อรับกับความท้าทายก่อนตัดสินใจซื้อ ขอขอบคุณข่าวสารจาก PPTV HD 36